กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVS Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal PC นั่นเองนะครับผม เฮ้เฮ้ และวันนี้นะครับผมเรามาอยู่นะครับกันในคลิปของการลง DY และวิธีการลง DY แบบละเอียดยิบยิบแบบยิบย่อย ยิบหนักกว่าทรายในทะเล ยิบยิ่งกว่าหยดน้ำในมหาสมุทร อะไรไอ้ทรายในทะเล <laughs> พอแต่หยดน้ำในมหาสมุทรมันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จะได้ลงกันไหมวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำมันก็ไม่ใช่แนะนำสิ มันเขาเรียกว่ามันไม่ได้แนะนำนะครับ มันคือสอนเทคนิค มันก็ไม่ได้สอนเทคนิคสิ มันคือการบอกว่าผมลงยังไงก็แล้วกัน นะครับโอ้ยพูดยากไอ้เหี้ยไม่ลงแล้ว ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ ถุย จะบ้าเหรอไม่ได้สิเรามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบอกแล้วกันว่า ผมลง DY ยังไง ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ เกี่ยวกับดัน DY นะครับผมว่าดัน DY เนี่ยนะจริง ๆ แล้ว การลงของแต่ละคนเทคนิคของแต่ละคนก็ต่างกันไปนะครับ เราลงไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอจุดของตัวเอง ซึ่งถามว่าผมลงดีสุดไหมผมไม่ได้บอกว่าวิธีการลงแบบผมนี่คือการวิธีลงที่ดีที่สุด แต่ผมลงแบบเนี้ยแล้วผ่านผมเลือกที่จะลงแบบนี้แหละ ก็โอเคแล้วประมาณนี้นะครับผมใครอยากใช้ใช้ใครไม่อยากใช้ไม่ต้องใช้นะครับ ยังไงผมฝากกด Like กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผม ไปเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูของก่อน จริง ๆ แล้วตัวละครของผมถ้าไม่มีของเทพผมลงไม่ผ่านแน่นอนนะครับ จบ DY ไม่ได้แน่นอน แต่เรามีของเทพมาก็คือ Happy Birthday ทั้งหมด 4 วงนะครับ แล้วก็จะเป็นในพวกนี้ได้มาจากกิจกรรมของกิลนะครับ กิจกรรมของกิลก็คือจะเป็นกิจกรรม Mission Festival นะครับ ซึ่งได้มาตอนนี้นะครับเลขแดงผมอยู่ประมาณ 74,000 นอกวงเล็บอยู่มัน 74,540 นะครับผมเลขฟ้าจะอยู่แค่ 53,000 เท่านั้นนะครับผมนี่ยังไม่ แต่ถ้าสมมติเลขรวมเต็มเลขแดงผมอยู่ประมาณ 81,000 รวม buff รวมอะไรแต่ยังไม่ได้กดยานะครับ เลขฟ้าอยู่เหมือน 66,000 นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวช่วยเข้าไปอีกนะครับ ตัวช่วยเข้าไปอีกเอาแบบให้ผ่านเลย ในเว็บในโบะเดียวเขาเรียกว่าผ่านในบะเดียวเลยนะครับผมปะ เราลุยกันเลยดีกว่าครับผม ดัน DY นะครับผมเราสามารถซื้อดันบัตรดันได้ 2 จุดนะครับโดยการที่เรากด ร้านตลาดกลางครับผมไปที่ dungeon อย่างนี้ครับผมแล้วก็ mission dungeon นะครับกดข้างบนขึ้นมาเลื่อนลงมาล่างเป็น Crystal of Frozen Flame ครับผมก็คืออันนี้เลยนะครับอันละประมาณ3,560,000นะครับสำหรับใครที่มี AP อยู่แล้วนะครับผมสามารถซื้อได้ที่พ่อค้าขายดันได้เลยนะครับก็คือจะเป็นอันนี้ ราคา3,500,000กับ AP 100นะครับผมเราซื้อมาเลยหมด 7 อันนะครับผมปะ จุดที่ลง Divine ก็คือจุดจะเป็นจุดนี้เลยนะครับผม หน้าไอครับตรงที่จุดลงแจเขียวเลยนะครับ ประมาณนี้ ป่าเดี๋ยวเรากดยาเพิ่มมันก่อนนะครับผมจะใช้ยาเจียเวล4เลยนะครับแต่ปกติผมใช้เวล3นะครับแล้วก็ผมก็ใช้ยาคี15นะครับผมแล้วก็ยาอันนี้15ไป ลุย เข้ามาถึงเราตีประตูก่อนเลยครับ แล้วเราก็เดินมาเดินมา คนดูบอกไหนมึงเดินอันนี้มึงแดดชัดๆนะ เฟดแดดอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเหมือนกันจะขี่มอไซค์ก็ได้นะครับนั่งเครื่องบินก็ได้ถ้ามันมีนะแล้วเราก็ยืนจุดประมาณตรงนี้เลยครับจุดประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็แปลงร่างรอครับ เรียกทหารครับ เสร็จปุ๊บมอนมันจะมาแล้วก็ตีครับตามปกติ แต่ตรงนี้เราจะตีจนหมดกองเลยนะครับเราจะตีจนหมดกองเลยนะครับผม หรือว่าใคร จะไม่ตียังไงก็ได้นะครับใครจะไม่ตีเขาเรียกว่าไม่ตีจนหมดก็ได้ถ้าใครที่ damage ไม่เยอะพอก็รอประมาณนึงแล้วก็ค่อยมาตีฝั่งนี้ก็ได้ครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะตีตรงนี้จนหมดเลยนะครับ ปะ เข้า wave ต่อไปนะครับเราให้ผมจะหันหน้าชนเข้าหาเสาฟ้านะครับแล้วเดินถอยหลัง2ทีนะครับผมแล้วก็รอมอนเกิดไป พอมอนเดินมานะครับผมอันนี้แปลงร่างของใครแล้วผมจะตีสกิดตัวนี้1ทีแล้วผมก็เดินมาตรงนี้ครับ ต้องรีบเดินนะครับเพราะว่า ถ้าเราเดินช้าเนี่ยเวลามอนมันลากมาเยอะเสาฟ้ามันจะไม่แตกเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เสาฟ้ามันแตกก่อนนะครับไม่งั้นเราจะลากยากมากๆนะครับ แล้วเราก็ตีเลยครับ ตีเสาตรงนี้ปกตินะครับแล้วเสร็จปุ๊บพอเสาฟ้าแตกเห็นไหมมอนมันจะเดินมาเองนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม พอมอนหมดนะครับให้เรามายืนจุดนี้จุดสังเกตของดันนี้เห็นไหมครับมันจะมีหินใหญ่ๆสีขาว2อันลองดูมุมกระจกตรงมาตรงนี้ครับจะมีจุดใหญ่ๆสีขาว2จุดเห็นไหมจะมีรอยอย่างเงี้ย2จุดนะครับผมจะยืนตรงจุดดำๆตรงนี้นะครับระหว่างตรง2จุดเนี้ยผมเรียกมันว่าหินแก้มก้น ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหินขาวก้อนใหญ่2เม็ดเนี่ยแล้วก็เราจะยืนจุดดำๆขอบๆตรงนี้มันจะมีจุดดำๆตรงนี้เห็นนะตรงเนี้ยนะครับผมซูมให้ดูนี่นะครับเนี่ยหินแก้มก้นแล้วเราก็ยืนดำๆตรงนี้นี่ครับปุ๊บยืนตรงนี้เลยครับ ให้ดูมุมจากกระจกนะครับมันต้องใช้ความเขาเรียกว่ามันต้องใช้ประสบการณ์ในการยืนประมาณหน่อยหนึ่งนะครับแล้วเราก็แปลงร่างเลยครับ พอมอนตัวนี้มานะครับ Ice Garden of Ice มาให้เราคลิกหัวแล้วก็เดินวนครับเดินวนแบบวงเล็กๆวงเล็กๆถ้ายิ่งเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะเราลงนานๆเราจะรู้นะครับว่าเราต้องเดินประมาณไหนมอนมันถึงออกไม่ออกกระจุกซึ่งบางรอบผมก็ยังเป็นกระจุกไม่สวยอยู่ดีนะครับบางรอบมันก็เดินออกไปห่างๆนะครับผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ สำหรับบางรอบนะครับ แต่รอบนี้ถามว่าสวยไหมรอบนี้ก็โอเคอยู่นะ ตรงนี้นะครับผมก็เลือกจะเดินมาแล้วพอคลิกปักเข้าไปแล้วก็สไลด์ไปตรงนู้นครับแล้วก็รอแป๊บนึงแล้วก็เดินมาเนี่ยแล้วมันก็จะเดินมาเลยครับหมาถ้าใครที่ยังตีแบบไม่ทันก็ ทำแบบผมอะหมาส่วนใหญ่มันจะมากองนะครับผมแล้วก็ปลดออกเลยครับต่อไปเป็น wave บอสครับปกติ แล้วก็แค่แปลงร่างแล้วก็ตีบอสจนตายครับผม damage ใคร damage มันนะครับเรื่องการแปลงดูกันเอาเองอย่างที่ผมบอกว่า Divine เนี่ยนะมันอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆนะครับผม พอบอสเกิดเราก็ตีปกติได้เลยครับ พอบอสตายนะครับผมให้เรามายืนที่เสาสีแดงนะครับเราจะยืนตรงนี้ นะครับมันจะมีเฉียงข้างๆออกมาประมาณ45องศาแล้วระหว่างกระจกกับตรงเนี้ยสมมตินี่คือ90องศาเนี่ย45องศาเนี่ยมันจะมีจุดดำๆหินดำๆตรงนี้นะครับติดหินดำๆเห็นไหมตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับผมจะยืนประมาณหินดำๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมจะยืนประมาณนี้ พอมอนมานะครับให้เราคลิกหัวตัวแรกครับแล้วเราก็กดตีครับผม แล้วเสร็จปุ๊บมอนจะเดินกันมาเองเรื่อยๆเลยนะครับผม อ่ะโอเค wave ต่อไปครับ wave นี้ผมเอาจะเอาหลังชนเสาไฟเลยนะครับหลังชนเลยนะพอหลังชนเสร็จปุ๊บนะครับ wave นี้สังเกตดีๆนะครับมอนนะครับมันจะเกิดมาตอนประมาณตอนที่1นาที21วิซึ่งผมอ่ะจะแปลงตรงนี้ตอนประมาณ1นาที21นะครับประมาณ1นาที21 22ผมแปลงเสร็จปุ๊บผมจะเดินดูวิธีการเดินผมดีๆนะแต่อย่างที่บอกครับมันต้องใช้ประสบการณ์นะแรกๆผมก็ยังลากไม่สวย นะครับผมอ๋อตอนนี้ลากสวยตอนนี้ก็ไม่สวยอยู่ดีนะตอนนี้ก็ไม่สวยอยู่ดีนะครับเห็นไหม1นาที29ยังไม่เกิดนะครับมันจะเกิดประมาณ1นาที21วินะครับดูจากเวลาด้านบนนะครับปุ๊บ ผมจะแปลงปุ๊บผมแปลงเสร็จปุ๊บดูเดินนะครับ ผมจะเดินวนอย่างนี้นะครับเดินวนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดินมาหยุดที่ตรงนี้ครับแล้วก็ตี 2-3 ทีครับรอจนมันเดินครบเนี่ยมันเดินครบเสร็จแล้วเราจะเฟดแดดไปตรงนี้1ทีหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกหัวมุมขวาตีครับแล้วก็สุดท้ายเราจะแดดกลับมาที่เดิมครับแล้วก็จะตีอย่างนี้เห็นนะสุดท้ายมอนตรงนู้นจะเดินกลับมาจังหวะที่เราแดดไปตรงนู้นนะครับมอนฝั่งซ้ายตรงนี้จะเดินเข้ามาหากลุ่มใหญ่นะครับผมพอเรา ไปแดดไปตรงนู้นไปตีตัวริมสุดนู้นใช่ไหมแล้วมาตีแล้วเรากลับมาที่เดิมมอนตรงนู้นนะครับมันจะเดินกลับมาที่กลุ่มมันจะทำให้ลากมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วน wave เนี้ยมันค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งผมยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับแต่จุดยืนผมจะอยู่ประมาณนี้ก็คือผมจะอยู่ เห็นเส้นนี้ไหมที่จุดสังเกตผมอะผมจะดูเส้นนี้นะครับให้เท้าอะผมอะจะเหยียบประมาณเนี้ยให้สัมผัส เท้าหน้าสัมผัสนิดนึงอะไรประมาณนั้นหรือว่าเฉียดใกล้ๆผมจะอยู่ประมาณนี้นะแต่ด้วยความที่บางทีผมก็ยังไม่แม่นนะครับยังไม่แม่นนะครับเห็นไหมเห็นเส้นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยผมจะให้เท้าผมแตะหน่อยหนึ่งเนี่ยผมใช้แบบเนี้ยคือผมก็ไม่รู้นะผมจะอธิบายยังไงดี แต่บางคนเขาก็กะได้ประมาณนี้นะครับพอเราปาสุดปุ๊บให้แปลงร่างเลยนะครับพอแปลงร่างเสร็จแล้วเราคลิกหัวตัวแรกที่มาถึงเราครับแล้วก็ตี เสร็จปุ๊บเฟรมมาเจนเควินมาครับเราก็คลิกที่หัวเฟรมมาเจนเควินครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ตีเฟรมมาเจนเควินครับ ปึ๊บ เห็นไหมพอตีตายเสร็จปุ๊บนะครับ เราตีเฟรมมาเจน wave เนี้ยบางทีเราไม่สามารถตีเฟรมอาเจนเควินได้ผมก็ยังถามหลายๆคนว่าผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงตีมิดนะครับสำหรับเฟรมมาเจนเควินนะแต่ผมใช้แบบนี้ผมลากได้ตลอดนะครับผมลากได้ตลอดนะ จริงๆ wave นี้สำหรับคนที่ damage ไม่ค่อยเยอะอ่ะมันไม่ค่อยได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเราแค่กันเสาไม่ให้แตะก็พอนะครับผม พอตัวพวกนี้เสร็จสำหรับคนที่ damage เยอะแล้วเคลียร์หมดนะครับเราจะเดินมาตรงนี้เลยครับแล้วก็ตีไอ้ตรงนี้ต่อ แต่ตรงเนี้ยรู้นะ177เสร็จเราตอนแรกอะผมตอนแรกตอนที่ damage ผมยังไม่ถึงนะผมคิดว่าผมเคลียร์นี่หมดโอ้โหผมคงได้เป็น10เศษสุดท้ายมันไม่ได้เศษนะดูนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เศษเลยครับ เนี่ยขึ้นมา1เศษอีกอะเป็น10ตัวเลย เสร็จปุ๊บต่อไป wave บอสครับผมไม่มีอะไรเลยครับเราก็แค่ตีมันให้ตายแค่นั้นเอง บอสเกิดแล้วก็สวีวีวีมันได้เลยครับผมลุย พอ wave นี้ตายเสร็จนะครับผมมันจะมีมอนอยู่2จุด มันจะเกิดมอน2ตัวนี้ก่อนนะครับให้เราตีฝั่งขวาก่อนนะครับพอตีฝั่งขวาเสร็จนะครับผมแล้วมันจะมีลูกน้อง2ตัวแล้วก็สกิด2ตัวนั้นแล้วก็ เฟดไปตรงนี้แดดไปตรงนี้แล้วก็ตีตรงนี้ต่อเดี๋ยวผมอธิบายตรงนั้นอีกทีนึงครับไป พอมอนเกิดให้เราตีตรงนี้ก่อนนะครับผมตีทางด้านขวาก่อนนะครับ ปุ๊บพอมันตีมันตายให้2ตัวนี้เราให้สะกิดทีนึงครับแล้วก็ปาตรงนี้ครับมาไกลๆหน่อยก็ได้นะครับแล้วมันจะเดินมาเนี่ยให้มาไกลๆหน่อยมันจะเดินมาเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไปไกลไม่พอมันจะไม่เดินมานะพอมันเดินมาเสร็จเราจะตีได้นะครับให้สังเกตจุดตรงนี้ดีๆนะครับเราจะอยู่ไปตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็แดดไปทีนึงครับแล้วเราก็ตี นกได้เลยนะครับ จังหวะลากนกตรงเนี้ยนกอ่ะมันจะเดินประมาณได้2แบบนะครับได้2แบบให้เราสังเกตดีว่าเวลาเราลงบ่อยๆเราจะมีประสบการณ์นะครับว่านกจังหวะที่เรายืนมาตรงเนี้ย มันจะมาตรงจุดไหนนะครับจริงๆมันเดินจุดไหนมาผมเดี๋ยวถ้าหลังๆอ่ะผมลงมาบ่อยผมก็เริ่มที่จะเคลียร์ได้อยู่แล้วครับแต่ก่อนอะเครียดนะว่ากูจะทำยังไงให้มันหมดวะสุดท้ายนี่พออย่างงี้ปุ๊บผมก็แดดไปตรงนี้ทีหนึ่งครับแล้วก็ตี พอเราเคลียร์หมดนะครับเคลียร์แค่นกหมดเวลามันจะเดินหมด wave เลยนะครับฝั่งนี้ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะครับคือเราจะทำเวลามากกว่านะครับผม เสร็จปุ๊บครับผม wave ต่อไปนะครับให้เดินหน้าชนเสาแดงครับแล้วก็ถอยหลัง2ทีปุ๊บเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการลงอันนี้พอลงอันนี้มานะครับผมมันจะมีตัวหนึ่งมันจะเดินมาเป็นตัวใหญ่ๆเลยเป็นตัวสีแดงตัวใหญ่ๆนะครับให้เราคลิกหัวตัวใหญ่สีแดงนะครับพอมันเดินผ่านเราเราตีทีหนึ่งปึ้งพอตีทีหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวใหญ่เหมือนกันเดินมาทางนู้นนะครับสีฟ้าให้เรากดคลิกหัวตัวเนี้ยแล้วเราก็ตีแล้วตัวเรามันจะเดินอ้อมไปทางนู้นแล้วก็ตีทีหนึ่งแล้วก็ เฟดไปทางนู้นนะครับแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็ลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บมันจะไม่ตีเสานะครับเดี๋ยวดูปุ๊บเห็นไหมตัวแดงฝั่งขวาเห็นไหม ให้เราคลิกหัวรอเลยครับ แล้วมันจะมีตัวแดงฝั่งซ้ายตัวนู้นเหมือนกันเห็นไหมพอมันเดินผ่านเราให้เราตีทีหนึ่งครับปึกปึกแล้วเราตัวนู้นนะฮะเราตีมันจะเดินอ้อมมาทางนี้ครับให้เราเฟดไปทางนี้ทีหนึ่งครับแล้วก็ตี แล้วก็แดดมาทางนี้ครับแล้วก็ตี เนี่ยครับเสาเราจะนิ่งเห็นไหม เสาเราจะนิ่งนี่ครับแต่น่าจะมีตัวหนึ่งหลุดนะครับก็คือตัวหนึ่งแบบยังตีเสาอยู่แต่เราก็ไม่เป็นไร น่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ตีเสาเราอยู่ไอตัวเนี้ยตีเสาเราอยู่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับมันน่าจะตีช้าอยู่แล้วเสาไม่แตกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าปกติมันไม่ตีเสาเราเลยนะ เว็บนี้เราสามารถกดปีกใช้ได้นะครับถ้าเราคลิกหัวตัวสีส้มตัวนี้เราสามารถใช้ปีกได้นะครับเพราะว่าเราจะแบบตีตลอดเลยเพราะว่าเราตีมันมิดไงตอนแรกๆเนี่ย พอหมดเสร็จปุ๊บเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ต่ออันนี้มันตีอยู่ มาพอเว็บต่อไปนะครับผมให้เราจะยืนตำแหน่งเฉียง 45 องศาระหว่างอันนี้คือเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้เราจะยืนขอบมุมเนี้ยมุม 45 องศาทำมุมตรงเนี้ย 45 องศากับเสาตรงนี้ครับประมาณนี้เราจะยืนประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค เวฟนี้จะเป็นเวฟที่ผมพยายามจะนิ่งที่สุดเพราะว่าถ้าเดินหลุดมามันตีเสาแตกเลยนะ 38% นะครับ แปลงร่างเสร็จปุ๊บโอเค เดี๋ยวรอมันมาครับไอ้ตรงนู้นเดินมาอย่าเพิ่งตีมันนะครับเราให้เดินมอนฝั่งขวามานะครับพอถึงขวาแล้วปุ๊บเราตีได้เลยครับเสร็จปุ๊บเราก็จะตีมันได้เห็นไหมพอตีมันได้นะครับรู้สึกว่าเสาจะลดเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมอนตัวหนึ่งที่เราตีไม่โดนครับให้เราคลิกมอนแถวแถวด้านล่างอ่ะเพื่อตีมันให้โดนเนี่ยเราสกิดมันมาได้แล้วเสาจะนิ่งนะครับเสาจะนิ่งแล้ว แล้วเราพยายามนิ่งๆตีตัวใกล้ๆเราไว้นะครับ ไม่งั้นนะ เราเดินเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคลิกหัวพลาดแล้วเราเดินนะกูบอกเลยนะนรกนะครับ มันต้องเนียนๆอันเนี้ยผมพยายามไม่สนใจเรื่องการเคลียร์เท่าไหร่เขาเรียกว่าผ่านไปแล้วก็ตีตัวที่ใกล้ที่สุดไปเพื่อไม่ให้ตัวเราเดินนะครับ ไม่งั้นหน้าเสาแตก มันต้องละเมียดละไมผมมาเป็นบ่อยมากนะครับเวลาผมคลิกหัวบอลไม่โดนแล้วมันเดินผมบอกเลยนะไอ้ นรกแตก เห็นไหมเสาเรานิ่งนะครับคือเว็บนี้ผมไม่ได้สนใจฝั่งขวาเนี่ย ผมพยายามศึกษาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปดูหลายๆคลิปอีกทีว่าไอ้ตัวฝั่งขวาเนี่ยผมเมื่อไหร่ผมจะตีมันได้สักทีนะครับ แต่คือผมตีมันไม่ได้นะ โอเคพอ wave นี้หมดนะครับต่อไปจะเป็น wave บอสนะครับผมให้เรา อัดรัวๆผมเหลือนั้นประมาณนาทีหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วไอ้นี่จะหมดประมาณ15นาทีแล้วเสร็จปุ๊บเราจะกดแต่เราจะไม่ กดยาอีกอันหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราจะเอายาหลบมาช่วยนะครับเราจะเอายาหลบมาช่วยนะครับ คือตัวผมยังเขย่งลงอยู่นะครับผม
แล้วก็อัดสุดไปเลยครับ
โอเคพอบอสตัวนี้ตายนะครับผมบอสตัวนี้ตายนะครับ ผมจะใช้การหันหลังชนเสานะครับผมแล้วก็เดินประมาณ2ที1 2 3แล้วกันมึงใหม่1 2 3 2ทีพอดีกว่า1 2ประมาณ2ทีนี่แหละ ได้ไหมวะได้ละมั้ง2หรือ3วะผมก็ลืม2ดีกว่าลองเดิน2ก่อนถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วย <laughs> ผมยังลงไม่ค่อยจริงๆผมผ่านบ่อยนะแต่ผมลืมอันนี้ทำคลิปผมตื่นเต้นเราก็แปลงร่างเลยครับแต่คือตรงเนี้ยเรายืนเฉยๆเลยนะมันจะตีเราไอ้นี่ก่อนนะครับตรงนี้เจ็บอยู่นะเว็บนี้ผมเจ็บมากเลยถ้าผมไม่สังเกตดีผมตายนะ ผมตายเลยครับ เราจะกดยาหลบไปก่อนเลยเราก็สังเกตเวเลดิกดีๆนะครับถ้าเวเลดิกบทก็พอมันเริ่มมานะครับเราก็เริ่มตีได้เลยครับ พอมอนสุดท้ายมาถึงให้เราคลิกมอนหัวตัวสุดท้ายแล้วก็ตีเห็นไหมเราจะกระเด้งไปโดนฝั่งนู้นนะครับให้ตัวสุดท้ายที่อยู่พูดง่ายตัวไหนก็ได้อะผมว่าน่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ครับที่ยืนติดกับตัวนู้นมากที่สุดแต่คนส่วนใหญ่บอกผมว่าตัวที่มาทีหลังสุดอะมันจะยืนตรงนู้นเนี่ยเราก็ตีแล้วมันจะกระทบฝั่งนู้นนะครับ แล้วเราก็ตีไปเลยครับ
ให้เราสังเกตไปดีๆนะสำหรับผมอะ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็พลิกไปฝั่งนี้ครับแล้วก็ตีได้เลย ตีได้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้ว เวดิกบทไปแล้วครับดูดีๆนะ เวดิกบทแตกนะ พอหมดไป wave ต่อไปก็ wave บอสครับไม่ยาก wave บอสก็แค่ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเองครับแล้วก็จบดันแค่นั้นเองนะครับผม มาเดี๋ยวละจริงๆเราไม่ต้องอัดสุดก็ได้นะแต่อัดไปเถอะยาเยอะช่วงนี้กิจกรรมเยอะยาเยอะ เบสนะครับให้แปลงร่างประมาณ8วินาทีอ่ะให้เรากดแปลงตอน8วินาทีนะครับมันจะลงมา ประมาณเหลือเวลา 1-2 วิซึ่งเรา 1-2 วิเราสามารถใช้ตรงนี้ได้ต่อแต่ตอนนี้ผมไม่มีไอ้ตรงนี้นะครับ ใช้หลักเกณฑ์เวดิกดีๆเจ็บเหมือนกันนะเจ็บนะ ให้ใช้แวมผมใช้แวมไพร์ก่อน พอ ของทั้งหมดมาปุ๊บเราก็ได้เวลาฮีโร่เราก็อัดสุดไปเลยครับผม เบสน่ารำคาญมากแล้วเปลี่ยนสกาเลตเอเลนา เนี่ยแล้วก็ลูดบอสไปเลยครับ แล้วบอสก็ตายแล้วเราก็ตีกล่องด้านขวาก่อนนะครับ หรือจะตีด้านซ้ายก่อนก็ได้นะครับ ไม่ผิด ไม่หวากัน แล้วก็ตีตีตี ตี รอบนี้ผมจะได้มาทั้งหมด129เศษนะครับเพิ่งคูณตรงตอนนี้ไม่มีกิจกรรมคูณซึ่งเขาบอกว่าคูณกับไม่คูณก็มีค่าพอๆกันเนี่ยผมก็เลยไม่ชัวร์ ก็ตามนั้นผมไม่แม่นเรื่องอันนี้เหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งผ่านตอนที่ผมได้ของมานะครับผมปะนี่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เทคนิคหรือวิธีการลง Divine แบบที่ผมลงนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครนะครับที่อยากลง Divine นะดูหลายๆคนก็ได้ถ้าลงไม่เป็นหรือว่าไม่ต้องลงแบบผมก็ได้ครับแต่แค่เวลาเราดูสตรีมเมอร์เราดูเยอะๆแล้วก็ดูแล้วจำแล้วเอามาใช้อันไหนที่ดีของเขาก็เอามาใช้ส่วนอันไหนที่ไม่ดีก็เราไม่ต้องจำไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้นะครับเขาเรียกว่าดูเพิ่มพูนหาความรู้เราอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วนะครับผมเพราะฉะนั้น Divine ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าดัน Divine เนี่ยสิ่งสำคัญจุดยืนใช่ครับมันคือสิ่งสำคัญแต่จริงๆแล้วเวลาทุกคนลงอ่ะผมคิดว่าในจังหวะแรกๆยังไงก็ต้องมีการพลาดแน่นอนสิ่งที่สำคัญคือเราจะแก้เวลาเราพลาดยังไงนั่นคือสิ่งที่สำคัญเช่นกันเพราะฉะนั้นประสบการณ์ช่วยคุณได้ครับลงบ่อยๆแล้วคุณจะเริ่มลงว่าอ๋อคุณจะรู้จุดของตัวคุณเองซึ่ง เบสหลายๆคนก็ไม่ได้ลงแบบผมนะครับหลายๆคนก็ไม่ลงแบบผมเทคนิคของใครเทคนิคมันดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับอย่างนี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างที่ผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกัน